สวัสดีครับ สวัสดีครับนุ นันทภูมิครับวันนี้ พบเจอกันที่บ้านบุเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี นะครับวันนี้อยู่ที่สวนของคุณนรินทร์ทองคำพิมพ์นะครับกับสวนพี่หมอกเป็นพี่ชายกับน้องชายกันเนาะ นะครับอยู่ในรั้วเดียวกันนะครับทุเรียนประมาณ200กว่าต้น นะครับ ก็เดี๋ยวผม ในระยะที่กำลังไล่แต่งดอกกันอยู่นะครับ นี่ก็เป็นดอก นะครับ กำลังไล่แต่งรอบแรกกำลังจะจบแล้วก็เดี๋ยวมาไล่รอบสอง ก็คือเป็นการจัดกระปุก ระยะดอกก็ถือว่า ดอกค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็240ต้นเนี่ยก็ถือว่ามา 100% นะครับก็คือมาทุกต้นในระยะดอกที่กระจายเต็มต้นดีด้วย นะครับ ก็ดอกกระจายเต็มต้นดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ จานต้นนะครับแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งต้น นะครับก็เดี๋ยวพามาดู หลายๆต้น อันนี้ก็ มองไป ด้วยคุณภาพใบเนาะมีการแทงยอดออกมาในระยะดอกขนาดนี้ด้วยนะครับก็บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของต้น นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เคยเน้นย้ำเป็นประจำว่า ในสวนของ คุณนรินทร์เนี่ยนะครับสวนทองคำพิมพ์เนี่ย นะครับเขาก็จะมีการบริหารจัดการกิ่งที่ดีสวย นะครับแล้วดอกก็มากระจายเต็มต้นดีมากนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น ด้วยเราเจอกันปีนี้ด้วยมั้งนะครับแล้วก็ มาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นปุ๋ย อินทรีย์เคมี นะครับ แล้วก็ใช้ชุด พลังใบพลังดอกนะครับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลเลยเนาะ นะครับก็นี่แหละครับผลงาน ของเขา นะครับในชุดพลังใบพลังดอกของบอนเซอร์นี่ดูเสื้อ นะฮะ บอนเซอร์พลังใบพลังดอกนะฮะนี่คือผลลัพธ์ของเขา นะครับก็ถือว่ามา 100% นะฮะอันนี้ก็ ถือว่าไม่ได้ ถือว่าสวยนะสวยสวยมากสมบูรณ์มากนะครับไม่ว่าจะเป็นในทั้งโครงสร้างใบต้อง คือมันมาจากโครงสร้างกิ่ง โครงสร้างกิ่งโครงสร้างต้นที่มันสมบูรณ์มาตั้งแต่ทีแรกด้วย นะครับแล้วก็มาเจอเรา นะครับแล้วก็มาเจอกันแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะ นะครับ ให้มันเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ถือว่า จะเป็นดอกรุ่นน้องของอาจารย์ต้นอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้นะครับ ก็ในระยะนี้น่าจะประมาณอีกสัก20วันนะครับก็จะเจอดอกบานแล้ว20ไม่เกิน25วันนะครับก็น่าจะได้เจอ กับดอกบานนะครับของต้นก็จะประมาณสัก10วัน อีก10วันของต้นนี่บานแน่หัวดอกนะครับอันนี้ก็จะประมาณสัก20วันนะครับที่เดินดู ต้องบอกว่าสมบูรณ์ดีมากนะครับ ก็วันนี้มาน้ำยืนนะครับ ก็มาดูแปลงของช่างเตี่ย แล้วก็เป็นแปลงนี้นะของคุณนรินทร์ทองคำพิมพ์แล้วก็พี่หมอกอยู่ฝั่งทางนู้น นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่ออีกประมาณสัก 2-3 แปลง นะครับ ถ้าใครสนใจแนวทางนี้เนาะฝากไว้ด้วยนะครับ วันที่ 11 โรงแรมรักระดา นะครับ ประมาณบ่ายโมงนะครับ จะได้เจอกัน และได้เจาะลึกว่าไอ้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่เราใช้กันเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับทำไมมันถึงทำได้ขนาดนี้นะครับ โดยที่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีสูตรสูงนะครับ อย่างที่เน้นย้ำกันมาตลอดว่าเราเป็นสายอินทรีย์เคมีนะครับ ตัวเดียวตลอดชีพ แล้วมันผลลัพธ์ของมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวไปเจาะลึกกันวันที่ 11 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับวันที่ 11 เจอกันที่โรงแรมรักระดาสำหรับวันนี้เดี๋ยวทัวร์สวน ของอำเภอน้ำยืนก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ